อยู่บนมือยังกินสบายใจเลยนะเนี่ย เชื่องจริงๆเลยนะเจ้าโทฟุ โทฟุเอาอีกไหม
นั่นแหละ เอาอีก
โทฟุเอาอีก อ่ะให้โทฟุเรียก
อืม เนี่ยรีบดึงเชียวเนาะ
<laughs> โทฟุชอบปลาเส้นที่สุดเลย
น่าจะต้องเอาให้มันกินเยอะๆนะ
มันจะได้อ้วนสู้สายไหมได้เนาะ
อืม
ตอนนี้ผอมเกินไปอ้วนสู้สายไหมไม่ได้
มันไม่ชอบเหรออาหารหมี
เพิ่งจะเปลี่ยนอาหารวันนี้
หรือมันนอนทั้งวัน
ไม่ไม่ ตอนคืนน้องวิ่งเยอะ แต่ว่า คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอาหาร แต่ว่าเราลองเปลี่ยนอาหารดูแล น้องน่าจะกินเยอะขึ้น
ไดเอทเหรอ
ไม่ไม่ใช่อาหารไดเอทอันก่อนหน้านี้มันเป็นแบบ
ไม่มันอะไดเอทเหรอ
อ๋อ <laughs> แล้วถ้างั้น
เอาไม่
สายไหมไม่ไดเอทยังไงเหรอสายไหมอ้วนปล่อยตัวใบเนื้อปล่อยตัว
ใช่ไหม มันเสียบปานนั้นเลยบ่ฮึ
<laughs>
กินเอากินเอาอยู่
เจ้าฟูบอกเจ้าไม่เคยลืมรสทาโร่เจ้าไม่เข้าใจหรอก
เอา เอาไม่กินเหรออิ่มแล้วเหรอ
น่าจะอิ่มแล้ว
กินเหรอ